ช่วงที่สองของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับเรื่องของข้าวที่เป็นข่าวส่วนจะเป็นข้าวขาวหรือข้าวเหลือง แล้วทานได้ทานไม่ได้เก็บไว้กี่ปีถึงจะทานได้เกินกี่ปีถึงจะทานได้เรื่องเหล่านี้เป็นประเด็นถกเถียงณเวลานี้และต้องพูดคุยกันมากมายทีเดียวเหมือนกันครับวันนี้เราจะสนทนาเรื่องของข่าวเรื่องของข้าวกันนะครับพูดคุยสนทนากับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับวันนี้เราหยิบเรื่องของข้าวที่เป็นข่าวส่วนจะขาวหรือจะเหลืองนี่ต้องถามอาจารย์แล้วล่ะครับแล้วจะทานได้หรือทานไม่ได้ใช้ระยะเวลากี่ปีที่เก็บและเอามาทานได้ต้องถามอาจารย์อีกเหมือนกันครับ
เออคือจริงๆแล้วเราเรามีประเด็น ทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองที่อยากจะคุยเยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ
แต่พอมาเจอข่าวข้าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย มันอดไม่ได้ว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อ่า
มันเป็นไปได้อย่างไรนะฮะ
ครับ
ถ้าแล้วนี่มามาล้อเล่นกับเรื่องข้าวนะ
อ่าอ่า
ข้าวที่ชาวนาปลูกนะ
นั่นสิ
แล้วก็ ผู้คนกินข้าวเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะ อยู่ในสถานภาพอะไรจะเป็น ชาวบ้านจะเป็น พ่อค้าจะเป็นนักธุรกิจจะเป็นใครก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่กินข้าวทั้งนั้นน่ะ
ใช่
มีใครบ้างที่กินขนมปัง กินก็น้อยมากนะฮะ
<laughs> ครับ
แล้วที่สำคัญนะแต่ละคนเนี่ยพอได้ยินข่าวเรื่องนี้นะ
อืม
ผมว่ามัน มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนักการเมืองเราทำไมตื้นเขินอย่างนี้
อืม
ทั้งทั้งที่มันเป็นสามัญสำนึกนะเอาคุณเอกรัตน์ลองดูว่า
ครับ
ทุกคนมีประสบการณ์กัน
อืม
อ่า เมื่อก่อนเนี่ยเราเราเมื่อก่อนเราซื้อข้าวเป็นกระสอบเลยนะถ้าครอบครัวใหญ่เนี่ย
อ่าใช่
แล้วก็ใส่ใส่ไว้ในโอ่งนะฮะ
อ่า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 
ใส่ในโอ่งเลยแล้วก็ปิดฝาเพื่อป้องกันความชื้นเพื่อป้องกัน
ครับ อืม ครับ
อ่าแมลง
อืม
อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
แล้วจำได้ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
ผลไม้ที่เราเนี่ยอยากให้มันสุกเร็วเราอยากจะได้กินเร็วเรายังยัดเข้าไปในถังข้าวเลย
อ่าเอาไปบ่ม เออเพราะมันมีก๊าซ <laughs>
มันมันอบอะใช่ไหมฮะมันไม่มีอากาศใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ใช่
อ่าแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ความร้อน อ่าในในในนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ไอ้ผลไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มันยังไม่สุกยังดิบอยู่มันก็จะสุกเร็วขึ้นนะนะ
ครับ
ถ้าแบบมะม่วงเนี่ยวางไว้ข้างนอกเนี่ย
อืม
เขียวๆอยู่กว่าจะได้กินอาจจะอีกสองวันวันแรกอาจจะหัวเหลืองแล้วค่อยๆเหลืองไป
อ่าอ่า
แต่ถ้าไปซุกไว้สักคืนเดียวพรุ่งนี้เช้าได้กินละ
ใช่คือนอกจากอบแล้วมันยังมีสารที่มันคาย
มันบ่ม อันนี้ไม่ได้บ่มแก๊สนะฮะบ่มข้าวสาร
ใช่ใช่ เออ คือในข้าวเนี่ยมันก็จะมีการคายสารอะไรออกมาของมันด้วยเหมือนกันอ๋อ
นะ อ่ะ ใช่ ใช่ คือคือคือข้าวเนี่ยมันมัน มันเป็นแป้งอะแล้วมันมันเป็นคาร์โบไฮเดรตอะ
ครับ
นะฮะ
อืม
มันก็เป็น เป็นเอ่อเป็น อาหารเอ่อเป็นอาหารประเภทหนึ่งที่ร่างกายต้องการ
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
แล้วทีนี้ เดี๋ยวนี้เราก็คงไม่ได้ซื้อไม่ได้ครอบครัวใหญ่ก็อาจจะซื้อมาเป็นถุง
ผมผมจำ
ถุงละห้ากิโลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
จำได้นะอาจารย์ ครอบครัวใหญ่อย่างที่อาจารย์บอกคือซื้อกันเป็นกระสอบถ้าครอบครัวเล็กลงมาหน่อยอย่างบ้านผมสมัยเด็กๆเนี่ยซื้อทีเป็นถังเขาจะจะมีมาตรามาตราชักตัวช่างตัวมาเป็นถังนะแต่ณวันนี้เขาเขาแพ็คทีถุงละห้ากิโลถุงละสองกิโลถุงละหนึ่งกิโลก็เล็กลงไปอีกหน่อยนึงอ่า
อ่า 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 ใช่ใช่ อ่าอ่า แล้วบางทีเราก็ใส่ในใน ในถังพลาสติกแล้วก็มีฝาปิดใช่ไหมฮะ
โอ้นั่นแหละสูตรเขาเลย
แล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งอาจจะสองเดือนสามเดือนแล้วมัน บางที มันก็จะเริ่มมีมอดเข้ามาแล้วนะฮะ
<laughs> มันมีมอด เออผมแปลกใจเสมอเลยอาจารย์ฝาก็ปิดสนิทมอดมันมาจากไหน
ใช่
เออ
แล้วก็ ไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่าเม็ดข้าวเต็มเม็ดมันก็จะไม่เต็มเม็ดเท่าไหร่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่อ่า
ใช่ไหมฮะนี่แค่ไม่กี่เดือนเองนะ
ใช่ครับ จมูกก็จะค่อยๆหักไปเรื่อยๆอืม
ใช่ใช่ แล้วแล้วไอ้ไอ้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยสิบปีอ่ะ
แต่แต่เขาเขาก็พิสูจน์นี่อาจารย์เขาก็มาหุงแล้วซาวไปสิบห้าน้ำแล้วแล้วก็กินให้ดูแล้วนะเขาบอกกินได้มีประโยชน์เหมือนเดิม
นี่ นี่นี่คนคนเดือนตุลานี่เดือดร้อนเลยนะฮะ
<laughs> อาจารย์ด้วยนะ
ไอ้คนเดือนตุลาไม่น่าคิดอย่างนี้
อาจารย์ด้วยนะอาจารย์ก็หนึ่งในนั้นนะ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
เอ่อ คิดได้ยังไงอ่ะ
ครับ
แล้วโดยสามัญสำนึกอ่ะนะ
อืม
ไม่ไม่ทีนี้เขาเขาก็มีวาระซ่อนเร้นอ่ะเขาก็อาจจะโยงไปถึงอีกเรื่องนึง
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
คนต่างแดนอีกคนนึงอ่ะที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะ
อ่า ที่ที่อะไรนะจำนำข้าวนะอ่า
อ่าอ่า อ่าทีนี้ไอ้เรื่องจำนำข้าวก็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 หลุดคดีไปแต่ปัญหาก็คือการค้าข้าว
อ่าอ่าอ่ามีทั้ง
ใช่ไหมครับ
มี จี ทู จี มีโอ้มีเยอะแยะคดีคดีข้าวเนี่ยอาจารย์
อ่าจีทู จี จี ทู เจ๊ จี ทู เจ อะไรก็แล้วแต่
<laughs>
ใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่า ทีนี้ว่า เขาไม่รู้ใครคิดนะ
ครับ
ผมผมผมว่าน่าจะไปสืบสืบกันดูนะ
อืม
นี่ถ้าเป็นอยู่ในสมัยที่ฮิตเลอร์เป็นผู้นำ
อืม
ฮิตเลอร์จัดการแล้วนะไม่ให้ไม่ให้เหลือ
<laughs> เขาเขาคงสูตรคล้ายๆกับอะไรนะ
อะไรฮะ ไม่ฉลาดแต่ขยันนี่ไม่ไหวนะฮะ
มันมันเหมือนแต่ก่อนไงอาจารย์คือพอไก่เป็นไข้หวัดนกเราก็กินไก่โชว์อ่าพอเราจะขายข้าวสิบปีเราก็เลยกินข้าวโชว์
อ่ะ แล้วเอาแล้วแล้วเอาเอาวันนั้นดีกว่า
<laughs> อ่า
เหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหม
อ่า
<laughs> โกดังเก็บข้าว
อ่าอ่าอ่า
ข้าวค้างสต็อกสิบปี
ครับ
แล้วเขาก็เชิญสื่อมวลชนนะ
อืม
สร้างอีเวนต์ขึ้นมาเลยนะฮะ
อืมอืม
แน่นอนอ่ะมันก็ต้องมีสื่อมวลชนที่ก็ เรียกว่าอะไรล่ะครับมีความสนิทชิดเชื้อ
อืมก็ก็สื่อก็ทานนะ
อ่า ใช่ เล่นน่าสงสารนักข่าวนะแม้ เขาเขาไม่มี เขาไม่กล้าปฏิเสธอะไรหรือว่า
มาอาจารย์นักข่าวมันมันโดยภาระหน้าที่มันต้องพิสูจน์
มันจะมี อ้าวใครพิสูจน์ใครใครที่สนิทกับ พรรคก็ก็พิสูจน์ไป
ใช่ใช่ใช่
แล้วตัวเองเอาความเสี่ยงเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
เออ
แล้วก็ทราบดีอยู่นี่ครับว่า ข้าวที่มันเก็บไว้นานเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีเชื้อรามีมอดใช่ไหมครับ
อืม อืมเขาบอกเขาเขาพ่น
แล้วมันอาจจะมี
เขาพ่นทุกปีอาจารย์เขาพ่นฆ่าเชื้อทุกปีปีละสองครั้งด้วยบาง
รม รมยา
เออ
ลมยาไม่ใช่ทุกปีนะเห็นว่าสองเดือนครั้งด้วยซ้ำไป
<laughs> เขานับกันเป็นร้อยครั้งอาจารย์
แล้วแล้วไอ้ แล้วไอ้ข้าวคิดดูที่ว่ามันกองกันเป็นพะเนินเทินทึกเนี่ย
อืม
เรียงกันมาเนี่ยกระสอบละร้อยกิโลกรัมเนี่ย
ครับ
มันสูงกี่ชั้นอ่ะ
อืม มันจะถึงไหม
ห้าสิบชั้นร้อยชั้นหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเป็นลมๆแล้วไอ้ไอ้ที่มันทับทับกันตั้งแต่ไอ้สองมาถึงเก้าสิบเก้า
เออมันจะได้กับเขาไหม
ใช่ ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ก็คิดดูที่ว่าขนาดอาหารที่เรากินอ่ะที่เขามีการใส่สารกันบูดอ่ะ
อืม
ปีสองปีเราก็ยังแย่เลย
โหอย่าว่าแต่ปีสองปีอาจารย์สามเดือนนี้ก็แบบอืม
ใช่ เช่นเขาก็จะระบุใช่ไหมครับว่า ผลิตเมื่อไหร่
ใช่ใช่
ควรบริโภคก่อนเมื่อไหร่
อ่า คือยังบริโภคได้แต่ว่าคุณภาพมันจะลดลงไปตามลำดับมัน
หรือว่าหมดอายุเมื่อไหร่ แล้วแล้วนี่ในวันนั้น เห็นว่าซาวข้าวนะซาวน้ำข้าว
อืม โอ้
ก็คือล้างข้าวว่างั้นเถอะ
สิบสิบห้าครั้งแล้วใส่ถุงมือ
เจอให้เกินนะผมว่าอะไรเห็นว่าตั้งสิบห้าครั้ง
ก็เขาบอกเขาเขาเขาซาวสิบห้าครั้งทานได้ใส่ถุงมือ <laughs> ล้างล้างหมอดล้างสีล้างอะไรต่ออะไรออกมาแต่ข้าวก็ยังเหลืองอยู่นะ
โอ้โห จะกินทั้งดีแล้วมีข้าวดีๆให้กินเยอะๆไปเสี่ยงอย่างนั้นเหรอ
ก็เขาเขาบอกอย่างนี้อาจารย์คืออันอันนี้อ่ะก็เขาบอกว่ามันเก็บในสต็อกมันควรต้องเอามาขายเก็บเฉยๆถ้าขายได้มันก็ได้เงินได้รายได้อย่างเนี้ยนะอาจารย์
นี่อันนี้อันนี้ก็ยิ่งแสดงถึงความปัญญาน้อยเข้าไปหนักเข้าไปอีก
อ้าว
ขายได้เท่าไหร่
<laughs> เออ
ตัวเลขเนี่ยนะแสนห้าหมื่นกระสอบ
ครับ
ขายได้สองร้อยล้านบาทเป็นข้าวเสื่อมสภาพ
อ่า ไม่เขาบอกว่ายังใช้ได้ไงเขา
แค่แค่สองร้อยล้านบาทนะแล้ววิธีการเขาบอกว่าเขาจะมาปรับ
เขา ครับ
ปรับปรุงข้าวก็หมายถึงว่าเอาข้าวแย่ๆอย่างพันนี้นะ
อืม อ่า
ไปผสมกับข้าวไอ้ดีๆเอ่อมาร่อนตะแกรงมาผสม ให้ให้มันเป็นข้าวที่ให้มันมี ผสมอะเรียกว่าข้าวผสมแล้วกัน
ครับ เขาเขาเขาอาจจะใช้นวัตกรรมอาจารย์คือเติมวิตามินเติมนู่นนี่นั่น
ไม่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 มีทาง
ไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้เติมนี่ยิ่งไม่มีทาง ยิ่งเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีกนะเพิ่มกรรมวิธีค่าแรงงานอีก
เอาก็ผมเห็นเขาบอกว่าปรับปรุง เออเขาอาจจะปรับปรุงคุณภาพคือเติมวิตามิน A ถึง Z ไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเราคิดดูที่ว่า อันนี้เรายังไม่พูดถึงต่างประเทศนะ
ครับ
แล้วมันทำลายข้าวในประเทศไหมเรากินข้าวเวลาเราไปกินข้าวทุกวันนี้ เราสบายใจนักหรือนะฮะ
อืม
เออเอาเขาจะไปปรับ ปรับปรุงข้าวก็ไม่ใช่อะไรหรอกเขาก็ไปข้าวใหม่ข้าวเก่ามาผสมกัน
ครับ
แล้วก็ไปบรรจุกระสอบใหม่
อืม
หนึ่งกิโลกรัมห้ากิโลกรัม
ครับ
แล้วไปวางขายตามชั้น ในในร้านสะดวกซื้อหรือร้านขายของชำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อุ้ยเขาบอกแล้วเขาไม่ขายในประเทศอาจารย์เขาบอกส่งออกอย่างเดียวก็ไม่พอละ
ส่งออกนี่ยิ่งทำลาย
เนี่ยสิ
ชื่อเสียงข้าวไทย
เนี่ยสิเนี่ยสิ
ที่ระเบือเรือลั่นมา
คำถามคือส่งไปไหน
หลายสิบปีแล้ว
มันส่งไปไหนด้วยคือไปแข่งขันทางการตลาดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะส่งไปไปขายที่ไหน
ได้ข่าวว่าเพื่อนบ้านยินดีซื้อนะแล้วก็จะไประบุเต็มที่ว่านี่คือข้าวไทย
ข้าวเสียเออ อันนี้แย่เลยเสียชื่อหมด
เพื่อให้เขารู้ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยไม่สบาย
อ่า
แล้วมีปัญหา
ครับ
เรื่องมีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งโรคนู้นโรคนี้อะไรต่างๆเนี่ย
ก็เขาบอกว่าจากข้าวหอมที่มันควรจะมีความหอมมียางตอนนี้มันกลายเป็นข้าวที่ไม่หอมไม่มียางเออ
ไม่มีอะไร ยางข้าวก็ไม่มี ความหอมก็ไม่มีแถมเหลือง
ใช่ เออ
แถมข้าวเหลืองๆอีก
นั่นสิเออ
ปกติข้าวขาวนะข้าวหอมอ่ะ
ครับ อืม
แล้วแถมมันมีอะไรแถมอะไรเข้าไปอีกอ่ะ
อ่าแถมยา
แถมไอ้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 สารอ่ะ
อ่า
สารป้องกันแมลง
อ่า
รมควันรมยา
ใช่
แล้วแล้วมันมันมันก็ไปปนอยู่กับในมันก็ซึมเข้าไปในเม็ดข้าวใช่ไหมฮะเมล็ดข้าวอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วยังเชื้อราอีกอัลฟาท็อกซินอีก
อืม
สารพัดอีก
ครับ ต้องต้องทำยังไงดีอาจารย์ถ้าเราจะกระกระทุ้งกันแรงๆว่าอืม มีคนก็บอกว่าเอาไปทำได้อยู่ไม่กี่อย่างอะไรนะไปทำเป็นแอลกอฮอล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์นะ
คือคือคือแม้กระทั่งเอาไปเป็นอาหารสัตว์ก็ยังแย่เลยใช่ไหมครับ
เขาเขายังเขายังขอไว้เลยนะอย่าเพราะ
สัตว์บริโภคเข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าพอสัตว์ทานไป
แล้วเราก็ไปกินเนื้อสัตว์เข้าไปอีกอ่ะ
อ้อเป็นห่วงโซ่อาหารมาถึงเราอีก
ใช่ใช่ห่วงโซ่อาหาร นี่นี่คือการจะลดประชากรประเทศไทยหรือยังไงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะอาจารย์
แล้ว แล้วแล้ว แล้วพวกนี้มันไม่ใช่ว่า
ครับ
เสียชีวิตทันทีนะฮะ
อ่าใช่ใช่เป็นโอ้โหย
สิบปียี่สิบปีสะสมไปแล้ว
อ่ะอันนี้จะเป็นปัญหาสุขภาพยาว
แล้วแล้วคนที่มีความรู้มีความสามารถเรียนสูงมา
อืม
แล้วก็มาเจอไอสารพิษ สารปนเปื้อนไม่ปลอดภัยเนี่ยบริโภคเข้าไปส
ครับ
ุขภาพดีๆฟิตออกกำลังกาย
อืม
จู่ๆก็พังภาพโดยไม่รู้สาเหตุเนี่ย
อืม
ง่อยเปรี้ยพิการอย่างเงี้ยนะครับโรคมะเร็ง
ครับ อืม
โรคทางเดินอาหารโรค
สะ
โรคสารพัดอ่ะ
ที ทีนี้ก็กลายเป็นสารพัดโรคละทีเนี้ยที่ต้องมาดูแลสุขภาพกันต่อไปยาว
คือคือเราเราพูดถึงว่ากระทบต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็คือชื่อเสียงแบรนด์แบรนด์ข้าวไทยที่สร้าง มายาวนานอ่ะ
ๆอืม
ขายได้แพงกว่าข้าวจากประเทศอื่นๆนะ
ครับ
ข้าวขาวตลาด ตลาดฮ่องกงตลาด
อืม
เอเชียตลาดยุโรปอเมริกาเนี่ย
ครับ
ข้าวไทยเราขายได้ราคาสูงกว่าประเทศอื่นๆนะฮะเพราะเป็นข้าวมีคุณภาพ
ใช่ใช่ อืม แล้วตอนนี้คู่แข่งเราแข็งแรงนะ เวียดนามเอ่ยใครต่อใครเอ่ยนี่ก็จะแซงเราอยู่แล้ว
อ่าตอนนี้เขาประกวดพันธุ์ข้าวนะ
อ่า
ข้าวพันธุ์ดีเขาชนะไทยเป็นบางปีเลยนะครับอันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะ
ใช่ใช่ เออ ครับ
แล้วแล้วนี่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 เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เหรอ
อืม เขาจะขายของ
แล้ว จะจะขายของแล้วจะทำให้ขายดีกับทำลายภาพลักษณ์แล้วก็ทำลายความน่าเชื่อถือ
ครับ
ทำลายชื่อเสียงแล้วกระทบใครล่ะครับ
อ่า อืม
ชาวนาไหมกระทบกับ ระบบค้าข้าวส่งออกของไทยไหม
อืม อืมแต่แต่
การบริโภคของข้าวไหม
แต่เขาก็ตัดพ้อนะอาจารย์เขาบอกว่าที่มันรอมาจนถึงสิบปีก็เพราะว่าเนี่ยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยรัฐบาลลุงตู่เอ่ยรัฐบาลก่อนหน้านี้เอ่ยกักข้าวเอาไว้ไงมันก็เลยไม่ได้ขายเนี่ยมันทำให้เป็นปัญหา
นี่นี่แหละยิ่งตะแบงยิ่งไปใหญ่เลย
<laughs>
ก็ก็ก็ปกติเนี่ยรัฐบาลก่อนหน้านั้นเขาเร่งขายข้าวอยู่แล้ว
ครับ
รู้ว่าเก็บไว้นานมันก็จะมีปัญหาแล้วก็เสื่อมคุณภาพไปเรื่อยๆนะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีการประมูลใช่ไหมครับจากผู้ที่จะซื้อส่งออกหรือว่า
อ่า
บรรจุถุงขายในประเทศอะไรก็แล้วแต่
อ่าประมูลเสร็จก็ไม่เอานี่
แล้ว ข้าวไม่ดีเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็ไปไปเป็นอาหารสัตว์
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีปัญหาคือ คือช่วงรัฐประหารไม่กี่ปีอ่ะปีสองปีเขาก็ไอไอไอข้าวสภาพดีทุกอย่างเขาส่งออกทันที
อ่า
ใช่ไหมครับไม่มีปัญหาไม่ใช่ข้าวข้าวเสื่อมคุณภาพแถมปนเปื้อน
ครับ ครับ อืม
สิ่งเจือปนแล้วก็สารพิษ สารตกค้างอะไรต่างๆไม่มีอย่างนั้นนะนะฮะ
ครับ
แล้วส่วนที่ข้าวที่มันมีปัญหา
อืม
ข้าวหักเม็ด
อืม
ข้าวเสื่อมคุณภาพเก็บไม่ดีอะไรต่างๆ
อืม อืม
ก็ดูแล้วว่ามันใช้ไม่ได้
ครับ
สำหรับคนบริโภคอ้าวก็ไปเป็นอาหารสัตว์ไป
ครับ อืม
เอาไปทำผลิตแอลกอฮอล์ไป
อ่า
แล้วที่มันเหลืออยู่นี่คือข้าวที่มัน
มันหมดสภาพ
มันยิ่งกว่าหมดสภาพไม่มีใครมาประมูลอ่ะ
อืม ครับอาจารย์ครับเวลาจำกัดสั้นๆคำเดียวครับสำหรับข้อแนะนำทำยังไงกับข้าวนี้ดีอย่าไปขายเลยอย่าไปกินเลย
คือคือคือข้าวพวกนี้ใช่ไหมฮะข้าวที่มีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
อย่าอย่าไปขยันและอย่าไปคิดไอ้แค่สองร้อยล้านบาทนี่อย่าไปทำลายข้าวไทยที่มันมีมูลค่านับแสนล้านบาท
อ่าอ่า
แล้วเราเราสะสมกันมายาวนานมันก็จะ มันก็จะฉิบหายภายในพริบตานะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นคำที่เราจะฝากถึงก็คือคิดเยอะๆอย่าขยันทำเรื่องที่ไม่ควรขยันแล้วจะได้รู้ชั่งน้ำหนักว่าได้คุ้มเสียหรือไม่กับสิ่งที่จะทำนะอาจารย์นะ
แล้วแล้วประชาชนจะได้รู้ว่า
อ่า
แต่ละ คิดใหม่ทำใหม่ของเพื่อไทยนี้
ครับ
มันเป็นคุณหรือเป็นโทษ
อ่า
กับประเทศกับประชาชนแล้วกันนะฮะ
ครับอ้าวฝากกันไว้ตรงนี้เลยเราไปต่อที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยราชอาณาจักรไทยครับวันนี้หมวดห้าหน้าที่ของรัฐมาตราห้าสิบสี่มีหกวรรคผมอ่านช้าๆนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
มาตราห้าสิบสี่วรรคแรกบอกว่ารัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลาสิบสองปีตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายวรรคสองบอกว่ารัฐต้องดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาตามวรรคหนึ่งเพื่อพัฒนาร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัย โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการด้วย วรรคสามบอกว่ารัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆรวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตและจัดให้มีการร่วมมือกันระหว่างรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนในการจัดการศึกษาทุกระดับ โดยรัฐมีหน้าที่ดำเนินการกำกับส่งเสริมและสนับสนุนให้การจัดการศึกษาดังกล่าวมีคุณภาพและได้มาตรฐานสากลทั้งนี้ตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติซึ่งอย่างน้อยต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการจัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติและการดำเนินการและตรวจสอบการดำเนินการให้เป็นไปตามแผนการศึกษาแห่งชาติด้วย วรรคถัดมาครับการศึกษาทั้งปวงต้องมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติสามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดของตนและมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติครับ วรรคก่อนรองสุดท้ายในการดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาตามวรรคสองหรือให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามวรรคสามรัฐต้องดำเนินการให้ผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาตามความถนัดของตนและวรรคสุดท้ายครับให้จัดตั้งกองทุนเพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษาและเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครูโดยให้รัฐจัดสรรงบประมาณให้แก่กองทุนหรือใช้มาตรการหรือกลไกทางภาษีรวมทั้งการให้ผู้บริจาคทรัพย์สินเข้ากองทุนได้รับผลประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีด้วยทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติซึ่งกฎหมายดังกล่าวอย่างน้อยต้องกำหนดให้การบริหารจัดการกองทุนเป็นอิสระและกำหนดให้มีการใช้จ่ายเงินกองทุนเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวครับหกวรรคครับอาจารย์ครับ
ผมผมว่า ประชาชนประเทศอื่นนะ
อืม
ถ้าถ้าได้ ได้ได้รับรู้ถึงบัญญัติ ข้อนี้นะว่าที่มันเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้อง
ครับ
จัดการการศึกษาแล้วก็ ส่งเสริมสนับสนุน
อืม
ต่างๆเนี่ยเขาอยากเขาเขาอยากจะมาเป็นคนไทยจริงๆเลยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ให้เรียนฟรีสิบสองปี
อยากจะขอมาเป็นสัญชาติไทย
เออ
แล้ว นะฮะ
ครับ
แล้วทำไมพวกคนแหมมันผมไม่อยากจะไปใช้คำนั้นนะแต่ว่ามันก็อดไม่ได้นะไอ้บรรดาก็ต้องเรียกกันนะ
อ่า ครับ
คนชังชาติทั้งหลายเนี่ยไม่ภูมิใจในความเป็นชาติไทยเนี่ย
ครับ
อยากจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรโดยเฉพาะอย่างเงี้ยไอ้รัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย
อ่า
มาตรานี้ถามแต่ว่า
อ่า
คุณเขียนดีกว่านี้ได้ไหมคุณจะเปลี่ยนแปลงอีกหรือ
อ่า เขาอาจจะไม่แก้นะอาจารย์มาตรานี้เขาอาจจะไปแก้มาตราอื่นเพราะเพราะประเด็นเขามาอยู่ที่นี่
ไม่ เวลาเขาสัมภาษณ์เขาบอกว่า ไม่เป็นประชาธิปไตยทุกมาตรา
<laughs> มันจะได้ใหญ่โตไงอาจารย์เวลาอธิบาย
เออ โอ้นี่มันมันมันนะคือแต่อย่างไรก็ตามแล้วกันนะครับว่าประเทศไทยเราก็ยึดติดแต่ในในรูปแบบนะฮะแต่ในเชิงสาระมันยังไม่เป็นไปเช่นนั้นทีเดียว
อืมอืม ใช่ใช่คือเนื้อหาเรื่อง
ซึ่งก็หมายถึงใคร
อืม
หมายถึง ข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐ
กล กลไกตามโครงสร้างนี่แหละ
แล้วก็ฝ่ายนโยบายนักการเมืองเนี่ย
อืม
ที่จะต้องขับเคลื่อนนโยบายให้เป็นไปตามข้อบัญญัติในรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วมันให้เกิดผลจริงๆไม่ใช่ก็ดูแบบอาหารกลางวันสิครับอ้าว
ครับ อืม อืม อ่าใช่คือมี
มีอาหารกลางวัน
มีอาหาร
แล้วก็หัวเราเท่าไหร่สิบกว่าบาทยี่สิบบาทต่อมื้อ
อ่า
แล้วโกงกินกันสารพัด
ใช่ใช่คือคือมีมีอาหารไงอาจารย์แต่ว่าอาหารที่เอามาให้เนี่ยมันเป็นอาหารอะไรเนี่ย
อ่า
<laughs> ตอบยาก
ใช่ล้วนแล้วแต่วิญญาณทั้งนั้นอ่ะ
<laughs>
หรือหรือจะมีใครเอาข้าวสิบปีห้าปีไปให้
โอ้โห โอ้โหขอขอร้องเหอะอย่าอย่าทำถึงขนาดนั้นนะอันนี้
ให้ให้นักเรียนเลยแค่ทหารเกณฑ์ก็แย่อยู่แล้ว
เออ นี่เป็นเด็กที่เป็นความหวังเป็นอนาคตของเรานะ <laughs> ดูแลกันหน่อยนะครับ
ใช่ ยิ่งต้องไอ้ไอ้คอรมอน่ากินครมอ
อืม ก็ก็ก็เห็นเขาเขากินไปแล้วนะคุณเศรษฐาบอกไม่รู้เรื่องเลยโดนจัดให้กิน
ไม่อยากให้ เห็นไหมครับวันนั้นที่เขากินอ่ะ
อ่า
ไอ้ที่รัฐมนตรีเจ้าของความคิดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ตักกินแต่กะเพราไก่เจอพริกซะหน้าแดงเลยนะ
<laughs> มีคนไปจับผิดอาจารย์
ไม่ไม่เห็นมีข้าวติด
เขาเขาบอกว่าตัก
ติดเข้าไปในปาก
ตักข้าวเปล่ามาสองคำแต่ตักกับข้าวไปสี่ห้าคำนี่
เออ
<laughs> เขาบอกอย่างนั้น
แม้แถมมากล่าวหาว่าโอ้ยสังคมอย่าดราม่า ถามว่าจริงๆอ่ะใครดราม่าประชาชน
แหมสง
ย่อมรู้ดีนะ
สง
เรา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 จริงๆเรา มันมันเหลือเหลือเหลือกำลังที่อยากจะพูดถึงแต่ว่ามันจำเป็นต้องพูดให้มันชัดอ่ะนะฮะ
อ่าเราเราได้เห็นกันครับอาจารย์ครับก็ก็สงสารเฮียอ้วนแล้วกันนะเขาเรียกอะไรนะเพื่อไทยการละคร
ไม่ไม่น่าเลยนะขอลาออกจากคนเดือนตุลาเถอะนะเพราะว่าคนเดือนตุลาเดือดร้อนกันเป็นแถวเลยนะ
ไม่ไม่เกี่ยวเป็นคนๆไปอาจารย์
ไม่ว่าจะพรรคไหนหรือไม่พรรคอะไรก็แล้วแต่
เป็น เอาเอาเป็นคนๆแล้วกันนะอาจารย์
หรือแปรพรรคก็แล้วแต่ผมผมฝากนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเด็กเด็กเนี่ยตั้งแต่วัยศูนย์ตั้งแต่ทารกเนี่ย
ครับ อืม
ไปจนถึงหกขวบนะเป็นนาทีทองของชีวิตของเด็กนะ
อืม ใช่ครับ
ครอบครัวเนี่ยปู่ย่าตายายพ่อแม่จะต้องดูแลเด็กให้ดีนะครับ ไอ้ไอ้ที่เด็กมีปัญหาในเชิงอารมณ์เชิงสังคมเชิงจิตใจ
อืม ครับ
ขาดการอบรมบ่มเพาะ ไม่สามารถเป็นไม้อ่อนดัดง่ายอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันมันต้องทำตั้งแต่ตอนนี้เลยต้องพูดจากับเขาให้ไพเราะนะครับ
ใช่ใช่
ไม่งั้นเขาก็จะเป็นคนกระโชกโฮกฮาก
อืม
เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเราอยากจะให้เขาสุจริตเราก็ต้องทำให้เขาเห็น
ครับ
แล้วเราก็จะพยายามชวนเขาพูดชวนคุยชวนตั้งคำถามชวนมีปัญหาตั้งคำถามแล้วหาคำถาม
อ่าอ่า ครับ อืม
หาคำตอบมาอะไรอย่างนี้
ครับเอ้า
มันจะพัฒนาความรู้สึกนึกคิดเขาเป็นอย่างดีเลยนะฮะครับ
ครับ อืม อ่าเอาเป็นว่าฝากกันไว้ครับเรื่องของเด็กนะเป็นนาทีทองของเรานะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับก็สนทนาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของข้าวด้วยนะครับช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ